เอาเลยเอาเลยภาคภาคเป็นไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ย
ไงนะ
สนุกไหม
ภาคสนุกไหม
อะไรอ๋อภาคสนุกไหมอ๋อสนุกดีครับเป็นคนอื่นนี่เป็นอะไรที่เราไม่เคยทำ
ซึ่งเราซึ่งเราก็พากเป็นงูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่งูบทเยอะถ้าผมพากหนังพังหมดแล้วตอนเนี้ย
ไม่ยังมาไหนมาหน่อย
เออก็เป็นอะไรใหม่
ใช่พี่อะไรใหม่นี่ครั้งแรกในชีวิตครับพากเสียง
ๆเราตื่นเต้นอะไรยังไงบ้าง
ตอนเข้าไปตอนแรกตื่นเต้นแต่พอเหมือนเขามีโค้ชให้ด้วยก็เลยรู้สึกเออชิลได้เป็นหน้าที่โค้ชแล้วถ้าเราทำไม่ได้ก็คือโค้ชผิดแล้วตอนนี้
ยากไหมกับการร้องเพลงแล้วมาพากย์
จริงๆมันคล้ายๆกับการที่ผมทำพากย์หนังอะตอนเวลาเล่นหนังเขาจะไปพากย์ตัวเองซ้ำอยู่แล้วบางทีมันเสียงไม่ชัดคล้ายๆกันเลยอะดูปากตัวละครแล้วก็พากย์ตามสนุกดีครับ
ต้องเป็นช่องเสียงนะคะต้องเป็นปาก
เปลี่ยนเพราะว่าตัวละครอันนี้ไม่เหมือนผมเลยฮะ
คนนั้นเหรอ
ไม่ชี้เลย
มี
ฝั่งนี้แน่นอน
พี่เอดูแล้วดูแล้ว
แต่ถ้าเกิด
ฝั่งนี้
ถ้าเกิดคนดูแล้ว
เอาจริงๆนะ
จับทางได้ไหม
ผมว่าผมก็พูดเยอะนะ
เออ
ไม่มีในนี้เลยเหรอจริงๆอ่ะ
ลาทุกคนเลย
ตัวที่เราพากกับเราใครหล่อกัน
เดินมา
ก็เป็นผมนะเป็นผม ต้องเป็นผมจริงว่า
หล่อเหรอเฮ้ยเราหล่อแหละเราหล่อ
ต้องเป็นผมเนี่ยมีแย่กับผมอีกเหรอ เออ
ก็ฝากเนาะ
เออเชิญชวน
ได้ฝากเป็นการพากย์หนังพากย์แอนิเมชันครั้งแรกในชีวิตผมเลยครับหวังว่าจะมีอีกนะฮะอยากพากย์สนุกดีครับเออดูแปลกดี
แล้วเราว่างเหรอคะเราว่าง
นะ อ่าก็จริงที่พูดก็ถูกอีกนะ จะว่างให้ครับ
อ่ะพูดถึงความฮอต แบบ
คอนเสิร์ตใหญ่
ต้องมาให้ทันครับมันโทรตามอยู่นั่นนะ ไม่ทันโดนแน่
แล้วยังไงคะเราตีมผีกลางมาเลยคะสับมาเลย
นั่ง เป็นเอ่อเป็นการ ต่อสู้ของช่างทำผมแล้วก็ช่างแต่งหน้าครับที่ต้องทำผมแต่งหน้าในรถ วันนั้นอาจจะเอียงไปบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร
อะไรเอียงคะ
หน้าอย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ยแต่งหน้ารถ ใช่
ก็คือมาทัน
ใช่ครับมาก่อนเวลานิดนึงด้วยฮะ ใช่มาก่อนด้วย เขาพูดไม่พี่อิงพูดตอนพี่อิงพูดเขาไม่รู้ว่าทำถึงแล้ว
อ๋อ
ใช่ผมอยู่ข้างหลัง
แต่ละคนก็เซฟมาจากบ้านจากหัวหิน
ชายเป็นหนี้กันทั้งคู่เลยดูสภาพแล้วอะไรก็ไม่รู้อะ
ทำงานทำงานเยอะเกิน
โอ้ไม่รู้ทำทำไมรับไปเรื่อยเลย รับเล่นอ่ะ
แต่แต่แต่คอนเสิร์ตแบมบอกว่าต่อไปนี้มาเมืองไทยเนี่ยโทรหาทางไทยได้เลย
มีกันเป็นรอบ
แล้วเขาชอบ FaceTime ด้วยตัวเนี้ยไม่เป็นไร ผมก็เล่นเกมอยู่รีบๆคุยสิวะ
โทรมาอะไร
ไม่หรอกพี่ผมว่า mix เพลงเนี่ยคือผมว่ามันต้องเพิ่มเสียงนี้อีกนิดนึงนะพี่แล้วพูดช้าๆพูดช้าๆแล้วผมเล่นเกมอยู่
มีด่าไหมด่า
โอ้ยเขาด่าตลอดเลยบอกรีบพูดไปสิวะ
แต่น้องน่ารักนะ
ใช่พี่ผมว่ามันต้องเพิ่มอีกนิดนะพี่ อืม
แต่ว่าโชว์เราก็ซิกแพคแน่นเหมือนกันนะคะ
เออถอดเสื้อถอดอย่าง
เออวัน
แล้วมันไปดึงผมถอดเสื้อไม่ได้ตั้งใจไว้ถอดเลยตอนแรกอะ
อ๋อแต่ร่างเรามันนุ่มนะ
ผมสักมาเพื่อตัวเองไม่โป๊อยู่แล้วครับ ถือว่าคุ้มมาก
ถอดก็ไม่โตหรอ
ถือว่าคุ้มมากที่สักมา งั้นยืนเป็นโล่งเลย ถือว่าคุ้มแล้ว
อ่ะ
ประทับใจแค่ไหนล่ะครับพูดถึงภาพรวมหน่อย
สนุกดีครับเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ไม่เป็นคอนเสิร์ตแรกที่คนเยอะขนาดนี้ในชีวิต ไม่เคยไปคอนเสิร์ตเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยผมก็เป็นศิลปินเล็กๆคนหนึ่งอะพี่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีกับศิลปินระดับโลกมันก็ต้องภูมิใจนะครับ ใช่
มาชมน้องแบมหน่อยค่ะแบมแบมหน่อย
คือแบมเขาเก่งมันก็ทำทุกอย่างจริงๆคือ ไม่ว่าจะเล็มหญ้าบนพื้นสนามแล้วก็
เล่มเล่มด้วยเหรอ
หรือแบกเวทีตอนกลับใช่
อันนี้พี่แบมทุกคนบ่อยนะ
เขาทำทุกอย่างจริงๆเขาเดินไปอยู่หน้าผมก็เสียงมันดังไปพี่เบาอะไรเงี้ยเขาจับจัดเองหมดเลยทั้งแบบ mix อะไรเงี้ย
อ่ะพูดถึงเรื่องเสียง
เอาเรื่องท่าเต้นความ performance เราต้องเตรียมตัวกัน
ท่าเต้นแบมก็บอกว่าเนี่ยผมว่าท่านี่มัน เขาทำเองหมดทุกอย่างจริงๆนะพี่ไม่ไม่คิดว่าต้องคือผมยังไม่เห็นเหมือนโชว์ใดในในงานเขาเลยอ่ะ เขาทำเองตลอดเลยอืม
อ่ะพูดถึงเรื่องเสียงมีดราม่าที่แบบว่ามีข่าววัน
เสียง
วันนะคะว่าเสียงมันดัง
เสียงมันดัง
มีด้วยเหรอ
เอ่อมีเสียงมันดังทะลุ
มีมี
เสียงมันดัง
แต่ว่าแต่
ออกไปเลย
เลยแหละ
แต่แต่คือจัดการเขาเขาก็ลดเสียงลงแล้ว
อืมไม่รู้เรื่องเลยพี่
อ่าเรา อ่ะ
เพราะเราใส่ที่
ผมเอาจริงๆผมยังไม่ได้ยินอะไรเลยในงานอ่ะ ผมใส่หูคนตะโกนขึ้นมาฮะ
อะไร
ฮะ
แต่ก็ดีที่ทางทีมงานของน้องถ้าแบบอะไรไม่โอเคก็ช่วยจัดการ
เขาช่วยปรับให้เออ
เขาจัดการได้แล้วทีมงานเขามืออาชีพ เป๊ะ ถึงบางทีผมจะคุยกับทีมงานเขาไม่รู้เรื่องเขาคุยภาษาเกาหลีกันก็เถอะเออแต่เขาทีมงานเขาเก่งมากพี่
ซึ่งวันนี้เราก็จะพูดเกาหลีให้ฟัง
เออ안녕하세요
เออ
감사합니다กดโพจา
แบมแบมยกให้เราเป็นเพื่อนสนิท
เหรอฮะอันนี้พี่ถามเขาเองหรือว่าพี่เอามาจากไหน
ไม่เขาบอก
เขาบอก
เขาบอก
เขาบอกที่ไหนเนี่ย
อืม
นี่เอามีดจ่อเขาอยู่ปะเนี่ย
คน คนสนิทท่านหนึ่ง
เขาบอกเขาว่าแบบ
อ๋อ
ใครได้เลย
ใช่
ไม่มีทางเลือกผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเหมือนกัน โชคดีไป
โอกาสหน้าจะได้ร่วมงานกันอีกไหมคะ
น่าจะมีครับ
โอ้
เพลงใหม่เพลงใหม่ก็เตรียมตัวแล้วด้วย
ไม่มีเพลงใหม่ผมปล่อยเดือนหน้าเลยครับที่ผมเล่นบนเวทีวันแรก
เพลงเราเยอะเหมือนกันนะ
ผมไม่มีอาชีพอื่นแล้วพี่ก็ให้ผมทำหน่อยให้ผมทำอะไรอะ
เราเป็นนักพากย์ด้วยนะ
ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วพี่งาน
นี่ไงนักพากย์เริ่มต้นละ
งานผ้าก็มีครั้งแรกไม่รู้จะมีครั้งที่สองหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่
เป็นดาราไง
ก็ต้องทำหน่อยอย่างที่ได้ทำได้ก็คือเพลงอะพี่อันอื่นก็ต้องรอเขาจ้างซึ่งไม่รู้เขาจะจ้างหรือเปล่าด้วย
งานเยอะจะตาย
น่าสงสารเหลือเกิน
เราอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่ของเราปะ
คอนเสิร์ตใหญ่จริงๆอยากมีพี่แต่ว่าก็ต้องผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่ทำหลายอย่างมากเลยอะแบบว่า
ก็จ้างคนอื่น จ้าง organizer
ฮะ จ้างเดี๋ยวไม่ได้ดั่งใจผมอยากได้อะไรที่มันแบบหาที่ไหนหาดูที่ไหนไม่ได้แล้ว
เอา
ใช่ตอนนี้ผมไปดูคอนเสิร์ตมาเยอะผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้ถ้าเป็นผมทำแบบนี้ save เอาไว้อยู่
เออ เพราะเก็บ
แต่แค่เห็นแต่แค่ไปคนไปเป็นแขกรับเชิญอย่างเดียวตอนนี้รู้สึกว่าเห็นเจ้าของงานเขาเหนื่อยเหนื่อยก็เลย เออตอนนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้วไปเพิ่มภาระตัวเองทำไมตอนนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าพร้อมจริงๆเดี๋ยวอาจจะมีครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นขาขึ้น สิ้นปี
มั้ง
เออปี
ปี
หรอ
ทอง
ทองนี่แหละ
เปิดรับปีทองปีหน้า
เป็นเป็นปีที่ทำงานหนักขึ้นแต่ตังค์เท่าเดิม ก็ก็พอมีแต่ก็หนักทำงานหนักแต่สนุกดีครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆครับ อืม
งานเขามาไล่แล้วนะ
ทำได้แล้วเหรอ
ฝากอะไรไหมเออตอนนี้
แล้วไม่ใช่ไล่พี่นะไล่ผมนะเอาจริงๆนะ
จริงเหรอ
เอ็มวีอะไรจะ
อีกแล้วทำแล้วก็ผิดไปหมด
อ่ะ
เพลงที่จะปล่อยเป็น
เอ็มวีถ่าย
ใช่จะได้ฟัง
ยังไงบ้างแซ่บแซ่บกว่าเดิมไหม
เออยังไง
เพลงเพลงชื่อทีสองทีครับ
คะ
อ่า ไอ้ก็บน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 เวทีก็ร้องมาแล้ว
สองทีนี่อะไรคะ แล้วปีใหม่ด้วยโอ้
แบบเออเราเผื่อเรามาเจอกันสักสี่สองทีสองทีอย่างงี้
เออ
อ๋อไปเจอกันเจอกันแล้วทำอะไรอ่ะ
เขาเต้นเหรอเต้นเหรอในคอนในคอนใช่ไหม
ท่าเต้นเป็นยังไงอ่ะ
ทำอะไรก็ได้ ไปแล้วคนไปคนไปหาเต็มเลยนะว่าเพลงอะไรหาไม่เจอ
เอวใช้เอวป่ะ
บอกว่าถ้าเจอบอกผมด้วยแสดงหลุดแล้วตอนนั้นน่ะถ้าเจออะ
เออมันต้องใช้เอวไหม
ไอ้นะฮะ
ใช้เอวด้วยไหม
ใช้เอวนี่ปกติใช้อยู่แล้วเขาไม่ได้เกี่ยวกับเพลงเขาใช้
ใช้ทำอะไรคะ
แต่ว่าเดินมันต้องโยก
ไม่สไม่สบายบ้างเออเอาเป็นว่าได้ฟังตอนไหนคะ
แย่ไปหมดเลยอ่ะ เออ ได้ฟังเดือนหน้าครับ
เอ็มวีด้วย
เออ
เอ็ม วีด้วยครับผม
มีใครมาเล่นนะคะ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับศิลปินระดับโลกฮะ
แบมแบม
แบมแบม
แบมแบม เราเซเว่น
คนเดียวเลยที่ผมรู้จักเห็นหน้าผมก็ต้องเป็นหมาคนเดียวเลยคนอื่นไม่ได้แล้วรู้จักได้กี่คน
น้องแบบเขารักทำไทยตาย
ไอ้นะเจฟนี่ก็ระดับโลกเหมือนกัน
เอ
ระดับโลกหมด
อแบมแบมกับเจฟ
โอ้โห
เอาเจ๊มาที่สองที่เหรอ
ไม่มีค่าตัวผมไม่มีตังค์ขนาดนั้น ไม่ทุกวันนี้ทำงานคือใคร รอเลยเลยครับใครที่ผมไปทำงานให้แล้วเป็นฟรีนะฮะ รอเตรียมตัวเลยครับผม
ถึงเวลาเอาคืน
จะเอาคืนจะเอาคืนตอนนี้แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม